ช้านี้วันอาทิตย์ <coughs> ปกติจะวิ่งลองรันแล้วไปทะเลสาบแต่ว่าวันนี้ก็ เปลี่ยนแผนนะครับ เพราะมีเหตุผล เรื่องนี้แหละครับที่จะเอามาตั้งหัวข้อของวันนี้ ก็คือขอตั้งชื่อวันนี้ว่าเหตุผล ของคนที่แตกต่าง ประมาณนี้นะครับ ว่า เมื่อกี้อย่างที่เกริ่นมาแล้วว่าเอ๊ะทำไมมีเหตุผลอะไรที่ไม่ไปวิ่ง ลองรันวันนี้แล้วก็ทะเลสาบสมมติเอาคิดเร็วๆเลยตอนนี้ซึ่งอาจจะไม่ใช่เหตุผลนี้ก็ได้นะครับก็คือตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายและตอนที่ออกวิ่งเนี่ยฝนก็เริ่มโปรยปลายแล้ว ก็เลยไปไกลไม่ดีเพราะว่าถ้าไปไกลฝนตกระหว่างทางก็จะเปียกเปียกก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้อันนี้คือเหตุผลฉุกละหุด่วนขึ้นมาแต่จริงๆแล้วคิดแผนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่าเอ๊ะวันนี้ เราไม่ไปวิ่งรูทไกลดีกว่าเราวิ่งรูทของ <coughs> วันเสาร์ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ซึ่งวันเสาร์เมื่อวานจริงๆต้องไปวิ่งรูทนี้แต่ว่าก็กลายเป็นวิ่ง ใน สายพานที่บ้านไป เพราะว่าต้องตื่น หกนาฬิกา เพื่อให้นอนให้เพียงพออะไรต่างๆที่มันจะปรับเปลี่ยนไปเนี่ยเวลาเราเวลาคุยกันเราก็จะบอกว่าเรามีเหตุผลนะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็ย้ำอีกทีว่าไอ้เหตุผลของเราเนี่ยถ้าสมมุติเอาสถานการณ์เดียวกันไปอยู่กับคนอื่น ก็อาจจะ ปฏิบัติหรือสนองตอบต่อเหตุนั้นไม่เท่ากัน นะครับคราวนี้เรามาขยายความซึ่งจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแต่อยากให้มันชัดขึ้นนิดนึงคือคำว่าเหตุผลก็คือจะต้องมีเหตุก่อนเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเหตุที่คาดว่าจะเกิดหรือเหตุที่ ปัจจุบันทันด่วนนะครับแล้วผลที่ตามมามันก็จะเป็นไปตามเหตุ นั้นแต่ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าภาพคือหมายความว่าเราเจอเหตุอะไรเราปฏิบัติหรือสะท้อนต่อเหตุนั้นยังไงผลที่ออกมาก็จะไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วจึงมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เกิดออกมาเป็นเพศเดียวกันการศึกษาพอๆกัน ร่างกายครบสมบูรณ์แบบนะครับแต่ผลที่ออกมาในด้านอาชีพการงานครอบครัวแตกต่างกัน อันนั้นเพราะเหตุบางทีเนี่ยเหตุที่ ระหว่างทางเปลี่ยนไปก็ มันก็อาจจะมีผลที่แตกต่างหรือต่อให้เหตุระหว่างทางเนี่ยคล้ายคลึงกันแต่คนคิดหรือคนปฏิบัติต่อ เหตุนั้นทำให้ผลแตกต่าง ซับซ้อนเกินไปไหมฮะประมาณนี้อย่างนั้นเดี๋ยวเล่าเรื่องแรงบันดาลใจเล็กๆอาจจะเสริมเพิ่ม ความเข้าใจในสิ่งที่อยากจะเอามาเล่าของเหตุผล ของคนที่แตกต่างเรื่องหัวข้อวันนี้นะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยตอนจะพักผ่อนแล้วก็ได้ดู YouTube ท่านหนึ่งที่เป็นนักรีวิวรถยนต์ แล้วเขาไปซื้อรถมาจะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อรถละกันนะครับ เอาเป็นว่าเขาก็ไปซื้อรถยี่ห้อหนึ่งมา แล้วเขาก็มาเล่าว่าเหตุผลอะไรที่เขาซื้อรถยี่ห้อนี้ ซึ่งผมยอมรับก็แปลกใจ นะครับ เพราะว่า ตอนแรกที่คิดเลยเนี่ย เพราะเราเอาเหตุผลของตัวเองไปจับหรือไปครอบนะฮะ ไม่ได้มองไปในมุมเขา แต่เราพยายามจะฟังเขาค่อยๆฟัง เพราะว่าคนที่รีวิวรถมาเยอะเนี่ยฮะ เขาก็จะ ลองทุกยี่ห้อนู่นนี่นั่นนะครับ แต่อย่างที่บอกแล้วว่ารถเนี่ย ประสิทธิภาพหรือคุณสมบัติมันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี เอ็ม พี วี หรือจะเป็น พี พี วี หรือจะเป็นสปอร์ตซีดานอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่การใช้งาน แต่คราวนี้แล้วเนี่ยเวลาที่ เราเลือกอะไร เราจะจัดกลุ่มกลุ่มเดียวกัน อย่างคนนี้เขาเลือกในกลุ่ม เอส ยู วี นะฮะ ว่าเอ๊ะเขาจะเอารถอะไรที่เหมาะสมกับเขา และเขาก็เลือกอย่างที่บอกว่าก็ทำความแปลกใจให้ผมอยู่พอสมควร ก็เพราะว่า เขากลับเลือก ตัวนี้นะครับ และเขาก็พยายามจะไล่เหตุผล ว่าทำไมตรงนี้เรื่องประหยัดเป็นยังไง เรื่องการเดินทางเป็นยังไง เรื่องเอ่อระหว่างทางเป็นยังไง ผมก็เลยสรุปได้ว่า อืม โอเค ถึงเขาจะเป็นนักรีวิวรถที่โอเค เขาก็ลองมาหมดนะครับ ทั้งรูปร่างหน้าตาภายนอกภายในเครื่องยนต์ แรงไหมช่วงล่างเป็นยังไงความหนุ่มนวลเกาะถนน หรือประสิทธิภาพอะไรอื่นๆ เขายอมรับว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่รู้รอบในเรื่องรถยนต์ แต่เขาก็เลือก อันนี้ซึ่งแตกต่างจากความคิดของผม ฉะนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในความคิด ก็คือ อ๋อ แปลว่าไอเหตุเนี่ย และผลเนี่ยของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆ มันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะ ชอบอันไหน สมมุติว่าเราพยายามจะถอด ตรรกะ อย่าเรียกว่าถอดตรรกะ ถอดความคิดความอะไรส่วนตัวออกวางไว้ และเอาเหตุและผลที่เราชอบพูดกันว่าต้องเอาเหตุต้องผลนะ ต้องเอาเหตุผลนะ มาคุยกัน แต่ในสรุปทำไมบางทีมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เพราะเหตุและผลของคนมันแตกต่างจริงๆ มันอยู่ที่มุมมองการมอง มันอยู่ที่บางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้นั้นมันเป็นความรู้สึก หรือมันเป็นความคิด วิเคราะห์จริงๆ อย่างนั้นแล้วเราคงไม่ต้องมีนักการเมืองที่อยู่หลายพรรค มีนโยบายที่แตกต่าง ทั้งที่เส้นหมายปลายทางหรือหมุดหมายเขาอะ อย่างเดียวกันก็คือ หนึ่ง ทำให้ประเทศไทยเจริญ แต่ว่ามันเจริญแบบไหน เจริญแบบยั่งยืน เจริญแบบเทคโนโลยี หรือเจริญแบบ เอ่อ เขาเรียกมินิมอล หรือบางนโยบายอาจจะบอกว่าอยากจะให้ประเทศ มีความร่ำรวย บางคนก็ไม่ได้ต้องการให้ประเทศร่ำรวย แต่ให้ต้องการให้ประเทศอยู่ดีมีสุขก็คือมีความสุข และคนก็แปลความสุขของแต่ละ คนเนี่ยแตกต่างกัน ความสุขของบางคนบอกว่ามีตังค์เยอะๆจะได้ซื้อของบริโภคมากๆเยอะๆมีความสุข แต่บางคนเหตุผลของบางคนก็อาจจะบอกเปล่า ยิ่งมีอะไรมาก มันยิ่งต้องเก็บ มันยิ่งต้องยึด มันยิ่งต้องรักษา สู้ไม่มีอะไรเลย อยู่แบบพอเพียงทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วอยู่แบบชิลๆสบายๆน่าจะดีกว่า แล้วอะไรคือความพอดีของชีวิตนะฮะไอ้ซึ่งตรงนี้เราก็คงต้องคุยกันทำความเข้าใจของเหตุผลของตัวเอง อย่างสมมุติว่าผมคิดถึงความเป็นอยู่ คนในเมืองสักครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกสบายๆเรามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่เราจะต้องมีรถยนต์ นะ แล้วถ้าจำเป็นต้องมีเพื่อเอาไปเดินทางบ้างไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง เราควรจะต้องมีกี่คัน ต้องมีเอาไว้ลุย เอส ยู วี ต้องมีเอาไว้แรง เอ่อเป็นรถสปอร์ต หรือเราต้องมีเอาไว้สังคม เพื่อให้หน้าตาดีกับที่ทำงานหรือกับลูกค้า หรือเปล่า แล้วอะไรคือเหตุและผลของคนนั้น มันคงไม่มีอะไรที่ลงตัวสมบูรณ์แบบที่สุด แต่แค่ว่าคุณหาเหตุและผลของตัวเอง แต่เมื่อวันหนึ่งที่มันไปต้องไปงัด กับเหตุผลของใครโปรดรับฟังเขาบ้างทำความเข้าใจกับเขาบ้าง แล้วก็มองว่าเออมันไม่แปลกอะไรที่เหตุผลของคนเราจะไม่เหมือนกัน ก็คงประมาณนี้ ผมก็พยายามจะคิดว่าคนอื่นทุกคนมีเหตุผลเฉพาะตัว มันไม่ได้ไปหาว่าใครผิดหรือถูกอะไร แค่ทำความเข้าใจก็น่าจะเพียงพอนะครับ